ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาดูการฉีดพ่นยาตูเร่สตรองโกรนะครับ สำหรับ นาสิบไร่นะครับยาที่เราใช้ก็เป็นตูเร่สตรองโกรครับตัวแรกครับนักบินทำการผสมแล้วนะครับตัวสตรองโกร นะครับสตรองโกรหนึ่งขวดนะครับ นะครับสำหรับตูเร่สตรองโกรนะครับเราก็จะฉีดในสองได้สองระยะก็คือระยะช่วงข้าวรับท้อง หรือว่าข้าวตั้งท้องนะไม่ว่าจะเป็นท้องเล็กท้องใหญ่ นะใกล้ยิงแขวหรือว่าท้องมาเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วระยะหนึ่งก็คือในช่วง ระยะข้าว สร้างน้ำนมก็คือหลังสลัดเกสรนะครับตัวที่สองก็ตัวตูเร่นะครับตูเร่ นะครับห้าร้อยซีซีหนึ่งขวดนะครับสำหรับนาสิบถึงสิบสองไร่ นะครับวันนี้เราจะทำการฉีดด้วยโดรนนะฮะด้วยโดรน นะครับโดรนเพื่อการเกษตรนะฮะจากทีมของ ที ซี อาร์ Drone นะครับ ตัวที่สองก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นตัวอูเมสตีมนะตัวนี้เราจะแถมให้กับชุดตูเร่สตรองโกรแล้วก็บีบีโซสตรองโกร นะครับแล้วก็อีก ชุดหนึ่งที่มีตัวอูเมสตีมแถมก็คือตัวซิโก้เคสตรองโกรนะครับ วันนี้สิบไร่ใช้ชุดตูเร่สตรองโกรนะครับเราจะมาฉีดในระยะข้าว ตั้งท้องนะเรียกว่าท้องใหญ่นะก็อีกไม่กี่วันก็จะออกรวงแล้วนะครับ นะจำนวนแปลงนาสิบไร่ฉีดด้วยโดรนเพื่อการเกษตร นะครับ นะวันนี้โดรนมาพร้อมกันเลยนะครับสามลำ นะจากทีม ที ซี อาร์ Drone นะแล้วก็น้ำเราเตรียมแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็ผสมน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการคนนะครับตอนนี้เราไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่ ครับ ก็ใช้เครื่องคนเรียบร้อยเลยนะครับเติมครบหมดหรือยังครับนักบินครับ
ครบแล้วครับผม
ครบแล้วนะครับตัวนี้อ่าไม่ต้องคนเลยครับเนี่ย มันไล่เองอ๋อนี่นะครับ น้ำมันจะวนเองเลยนะครับเราไม่ต้องทำการคนนะครับ เป็นระบบน้ำวนเลยนะครับนี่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 ใช้ระบบอัตโนมัติ นะจากปั๊มเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้คนเลยนะครับ อ่าครับ ขั้นตอนต่อไปก็นี้ตอนนี้นักบินก็กำลังเตรียมเครื่อง โดรนกันอยู่นะครับตัวนี้ ครับอันนี้ก็จากโดรนลำที่สองอันนี้จาก แน็กโดรน อี ซี สาม นะครับฉีดพ่นตูเร่สตรองโกรในระยะข้าวตั้งท้องนะครับ ก็อีกลำหนึ่งกำลังสำรวจพื้นที่อยู่นะครับลำที่สองก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่ อ่าลำ อี ซี สามนี่จะเป็นรุ่นสี่แขนสิบเจ็ดลิตรนะครับ โอ้นะอีกลำหนึ่งก็นู่นนะครับกำลังทำการ สำรวจแปลงอยู่นะฮะทำการวัดแปลงอยู่ วันนี้มาด้วยกันสามลำนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำเลยนะครับตอนนี้ ส่วนนักบินคนหนึ่งก็กำลังทำการผสมยานะตูเร่สตรองโกรอ่านะครับ สำหรับตูเรสตรองโกรนะครับตัวนี้ก็มี ตัว ปุ๋ยน้ำสตรองโกรนะครับสูตรหก ยี่สี่ ยี่หกนะครับสำหรับช่วงข้าวตั้งท้องหรือข้าวมันนะครับสัตว์ทางภาคอีสานแล้วก็ ฉีดในช่วงระยะข้าวสลัดเกสรได้ก็คือกำลังจะสร้างน้ำนมนะครับ อีกสองตัวก็คือตัวอาวอนกาดเป็นตัวปรับสภาพน้ำแล้วก็แก้น้ำกระด้างได้นะครับแล้วก็ตัวแถมเข้ามาคืออูเมสซีมเป็นตัวช่วยในการ กินอาหารของ ของข้าวนะครับแล้วก็ช่วยในการคั่วเหนียวนะครับทำให้คั่วข้าวเหนียวนะครับ ชุดตูเร่สตรองโกรนะครับตอนนี้ก็ นะครับทำการฉีดพ่นแล้วนะครับ นะครับตูเร่สตรองโกรฉีดในระยะข้าว ตั้งท้องนะครับตอนนี้ก็ลำแรกก็ทำการบินแล้วนะครับ ฉีดพ่นด้วยโดรนเพื่อการเกษตรนะครับวันนี้ ตูเร่สตรองโกร รวงใหญ่รวงสวย เมล็ดข้าวใสนะครับ นะครับลำแรกก็ทำการฉีดพ่นแล้วครับลำที่สองก็กำลังทำการวัดพื้นที่อยู่นะครับ นะส่วนลำที่สามก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับตอนนี้มาด้วยกันสามลำ นี่ก็ นะกำลังฉีดฮอร์โมนนะครับในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับหรือว่าข้าวมันใหญ่นะด้วยตูเร่สตรองโกรใช้โดรน เพื่อการเกษตรนะครับฉีดพ่นนะครับ นะครับนี่ก็น้ำหมดนะครับตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาเติมน้ำนะครับ อ่านะครับ เมื่อโดรนทำการ บินลงมานะครับน้ำหมดก็จะทำการเติมน้ำแล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อ่าน้ำยาก็เข้ามาเติมเลยนะครับตอนนี้ มากันหลายลำก็เลยช่วยกันนะครับวันนี้ อ่าแบตก็ เตรียมพร้อมอันนี้เราใช้ระบบ ไล่อากาศอัตโนมัตินะครับน้ำหมดเราไม่ต้องไล่อากาศนะครับเรามีอุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับ ก็อีกคนหนึ่งก็กำลังเติมน้ำยานะนักบินก็กำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราไม่ต้องไล่อากาศนะครับชุดนี้ ในโดรนลำนี้นะใช้อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับปลอดน้ำหยดนะน้ำไม่หยดเลยนะครับ นี่เมื่อกี้ก็หมด นี่นะครับก็สะดวกง่ายนะครับไม่ได้ใช้บัวมาเทนะครับก็เป็นก๊อกสายน้ำไหลมาเลย อ๋อเมื่อกี้น้ำออกมาไปหน่อยครับตอนนี้เปิดให้แรงขึ้น อ่านะครับน้ำก็เติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ปกตินะหลังจากเติมน้ำยาน้ำหมดแล้วนี่จะต้องทำการไล่อากาศนะแต่โดรนลำนี้นะครับ ใช้ระบบ ไล่อากาศอัตโนมัติจาก ที ซี อาร์ Drone นะครับก็จะทำการ บินขึ้นไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องไล่อากาศใช่ไหมครับนักบินครับต้องไล่อากาศไหมครับ
ไม่ต้องไล่ครับ
ไม่ต้องไล่นะ ครับผม อ่าเดี๋ยวก็กำลังจะบินขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้สามลำเรียงกันเลยนะครับจาก ที ซี อาร์ Drone อ่าลำที่สองกำลังลงฮะลำที่หนึ่งก็กำลังจะบินกลับไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับไม่ต้องไล่อากาศนะบินขึ้นไปเลยนะครับบินขึ้นไปเลย น้ำก็ออกได้ปกตินะครับ อ่าไล่อากาศกลางอากาศเลยนะครับถ้าปกติแล้วนี่ถ้าไม่ได้ไล่อากาศบินขึ้นไปนี่เปิดน้ำไม่ออกนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับถ้าไม่ได้ไล่อากาศก็ไปไล่อากาศกลาง ขณะบินอยู่ได้เลยนะครับ นะครับนี่กำลัง มาแล้วนะครับอีกลำหนึ่งนะครับ ตูเร่สตรองโกรนะครับ